สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาทุกท่านมา จับ trick เล็กๆน้อยๆนะครับของการหลบ skill counter ของตัวละครที่มีอยู่ในเกมนะครับ การกะจังหวะเวลาให้ถูกช่วงนะครับ เพื่อที่เราจะได้ perfect dodge และเราจะไม่โดน damage และเราจะทำการเคาน์เตอร์อีกฝั่งได้ในทันทีนะครับ เป็นการ แบบเรียกว่าเราจะชิงความได้เปรียบจากการที่เขาตั้งเคาน์เตอร์รอเรามาตีนะครับ เดี๋ยว ถ้าทุกท่านได้ใช้ trick นี้แล้ว ทุกท่านจะสามารถเก่งขึ้นได้แน่นอนครับ โดยที่ไม่ต้องกังวลต่อไปทุกท่านจะไม่กลัว skill counter อีกเลย ทุกท่านเจอจะ วิ่งเข้าใส่แบบเต็มที่ได้เลย ไม่ต้องกลัวโดน damage แต่ต้องกะเวลาให้ถูกนะครับ ต้องเห็นว่าเขาตั้งเคาน์เตอร์ระยะ เวลาไหนนะครับ เดี๋ยวนี้มี gameplay ในเกมมาให้ชมครับ เป็นระหว่างที่ผมเจอกับ ยามาโตะนะครับ ไปชมกันเลยครับ เอาละครับ และเราก็มาเข้าสู่เกมที่1กันนะครับ ระหว่าง ทีมฝั่งผม เจอกับอีกทีมหนึ่งนะครับ มีนี่ครับยามาโตะ เดี๋ยว สักพักอะเดี๋ยวให้ดูว่าการหลบนั้นทำยังไงนะครับ ไปครับ เริ่มเกม โดยการผม จะวิ่งไป ผมจะไม่วิ่งไปเปิดตรงกลางนะครับ เพราะว่าเรามี ตัว damage เยอะมาก เราต้องแยกมาดึงธงกันก่อน ปึ๊บ ผมดึงธงไปครับ ทำการชาร์จเกจธงนิดหน่อย นิดหน่อย นิดหน่อย นิดหน่อยครับ เพื่อที่จะเติมเกจขึ้นนิดหนึ่งกันเวลาโดนยึดนะครับ ผมกำลังควานหา ยามาโตะอยู่ ยามาโตะอยู่ไหน ยามาโตะอยู่ไหน ตอนนี้ฮะ ยามาโตะอยู่แล้วก็ข้างบนนะครับ มาครับ ตอนนี้ผมกำลังจะไฟยามาโตะตีหนึ่งทีร้อยเขาดอทนะครับ ตีปุ๊บปุ๊บ นี่ผมไม่คิดว่าเขามี skill เขามาไวมาก ยามาโตะเป็นตัวที่รี skill ไวนะครับ เมื่อกี้ก็เห็นชัดๆ damage โดนไป 16,000 เลย อันนี้เซเฟอร์ขึ้นมาข้างบน เราก็ลงไปเล่นข้างล่างแทน ให้เซเฟอร์ลุยไป เราวิ่งไปตรงกลางครับ ชาร์จ ใส่ เปี้ยง โรเจอร์2คน แชงอีกฝั่งสวนมาเรียบร้อยอะโรเจอร์เรานอนผม เรียบร้อยครับ ผมแดงรมรันเข้าไป อันนี้เราต้องถอยนะ เพราะโรเจอร์เขามา ป๊าบปาด โอ้ อันนี้ผมเข้าพลาดไป ไม่ทันสังเกต ไปนะครับ ปุ๊บ ชาร์จ เมื่อกี้ไม่รู้เหมือนกันว่าไง น่าจะ lag แล้วก็ warp มาชาร์จตรงหน้าเลย ตายไปครับ ไม่เป็นไรครับ มาเอาใหม่ เอาแชงฮะ เวลายังเหลือ นาทีครึ่ง เรายังเล่นได้ เราต้องการทำ damage ก่อน ต้องโซน อันนั้นเพื่อน <laughs> ยุ่งกับไคโดตัวเดียว <laughs> ต้องทำใจนิดนึงอะ อันนี้ผมไม่สนโรเจอร์นะ เพราะข้างบนคนเยอะละ ผมวิ่งไปแทงแชงก่อนเลย แชงหลบไม่พ้นนะฮะ อันนี้ ผมเข้าไปเติมครับ เพราะแชงฮาคิหมด ดอทเข้าไป ปลด skill ใส่เข้าไป แล้วเราก็ดึงธงนะ ดึงธงไกลเลย เราต้องยื้อแชงไว้ เพราะแชงเขามีมาแล้วครับ ปึ๊บ ต่างฝ่ายต่างหลบได้ อันนี้ผม พลาดนะ เต็มๆ โดนโรมรันใส่กันนี่เขา dodge ก่อนเรา dodge ต่อ แล้วเราก็ปาดไป skill เรามาพอดี เราก็ดึงธงอย่าช้า ซัดเต็มที่เลย เขาตีล่อให้เรา dodge นะเมื่อกี้ ปั๊บไปแล้วครับ จังหวะนี้ยามาโตะมาผมดูนะครับ ดูช่วงเวลานี้นะครับ ยามาโตะตั้งเคาน์เตอร์ตอนช่วงเวลา 40 วินะครับ 45 45 ไปปลาย 46 คือ 46 กำลังลงมา 45 ในช่วงเวลานี้ครับ ให้ทุกคนคอยดูตัวเลขข้างบนไว้ให้ดีๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะรูปทำเป็นนับอย่างเงี้ยทีละวิให้ดู แล้วดูช่วงจังหวะที่ ยามาโตะ เคาน์เตอร์มานะครับ ในช่วงเวลาที่ 43 วินาทีครับ นะครับ เดี๋ยวดูจังหวะนี้ครับ เห็นไหมครับ ช่วง 43 วินาที ผมได้กด dodge สวนไป และจังหวะเป็นยามาโตะเคาน์เตอร์มาพอดีนะครับ ทำให้ผมได้ perfect dodge ในทันทีนะครับ จะเห็นได้ว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยครับ ตั้งแต่ที่ยามาโตะตั้งเคาน์เตอร์ช่วง 45 วิ ปลายๆนะครับ หรือก็คือ 46 เพิ่งลงมา 45 วิเนี่ย มีช่วง gap นั้นพอดีนะครับ มันก็เลยทำส่งผลให้นับถอยหลังเลยครับ 3 วิ เราก็จะได้ ช่วงเวลา gap ที่ลงตัวทำให้เราสามารถหลบ skill counter ของตัวละครนะครับ ของยามาโตะได้ในทันทีนะครับ แต่สิ่งสำคัญที่ทุกคนต้องระวังก็คือ ทุกทีที่เราเห็น ตั้งเคาน์เตอร์เนี่ย เราจะลกและเราจะรีบกด dodge กันเองไปก่อน ผมเชื่อว่า ทุกคนก็เคยเป็นเหมือนผม ผมก็เคยเป็นนะครับ ครับก็มาต่อกันต่อเลยนะครับผม ดูนะครับจับเวลาดูไว้ดีครับปุ๊บนี่ครับ perfect dodge สวยๆ แล้วผมก็ชาร์จ skill ใส่เลยแทงสวนไป ตอนนี้อีกฝั่งติด boost พอดีนะผมก็เฮือตายไปฮะ เนื่องด้วยยามาโตะ แรงชิบหาย เป็นตัววิ่งที่โคตรแรง เพื่อนไป fight แล้ว โรเจอร์จัดไว้ผมท้ายเกมฮะ 20 กว่าวิผมเอามอร์โก้มา เพื่อเอามาดึงธงตอนนี้ธงเราตามเยอะมาก 4-1 คือเรามีครองแค่ธงเดียวอันนี้ผมวิ่งไปแล้วเหมือนแชงจะมากันผมแล้วผมก็โดดตรงนี้ แล้วผมคิดว่าแชงน่าจะคิดว่าผมไปดึงธงกลาง นะผมก็เลยมา รวบธงท้ายเลย ไปครับ แล้วเพื่อนจู่ๆแชงมาหาเราตอนนี้เจอกับแชงมาปนเปลี่ยนเราแล้วเพื่อนอุซบมาดึง ทำให้จบสกอร์ไปได้ด้วยสวยงามมากครับพลิกกลับมาชนะเป็น 3-2 ผมแบบโอ้โหโอ้พระเจ้าช่วยโอ้ my god เป็นไปได้อย่างไร ครับแต่ตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ คลิป gameplay ที่หลบ เคาน์เตอร์ของยามาโตะให้ดูไปเมื่อสักครู่นะครับทั้งนี้ทุกคนก็จะเห็นได้ว่าการที่เราจะหลบ skill counter นั้นมันไม่ยากครับ ตอนนี้ทุกคนสามารถ หลบได้ชิวๆละไม่ต้องกลัวครับ skill counter แต่ก็ต้องระวังเพื่อนในทีมอยู่ดี เพราะว่าบางทีเพื่อนวิ่งเข้าไปตี หรือบางทีเราใส่ skill ไปแล้วพลาดก็ ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบ โชเดะได้นะนึกออกใช่ไหมฮะเปี้ยงทีเดียวกระจุยกระจายทั้งนี้ที่ผมเคยลองมานะครับ skill counter ส่วนใหญ่ที่ผมเคยนับมาเนี่ยไม่ว่าจะของแชงร่างเก่าหรือของตัวเคาน์เตอร์ที่มี skill อื่นๆเนี่ย ก็อยู่ในช่วง ประมาณ3วิ 3วิหมดเหมือนกันครับเท่าที่เคยนับมาเท่าที่เคยเจอมานะครับ ก็ที่ผมมาทำตรงนี้คลิปนี้เพราะว่าผมไม่ค่อยเห็น มีใครมาแชร์ trick การหลบ skill เท่าไหร่ ผมก็เลยมาทำ ก็เพื่อเป็น guideline ให้เสนอสำหรับผู้เล่นใหม่เหมือนกันด้วยนะครับ เผื่อสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าเอ้ยเจอ skill counter แล้วเราจะหลบยังไงดีเรารีบ dodge ไปเราใจร้อน เรา <laughs> โลกเรียกง่ายๆว่าโลกนะครับเกินไป ผมก็เลยนำ trick การนับตรงนี้มาแชร์กัน บางทีทุกวันนี้ผมก็ยังมีเล่นพลาดอยู่เหมือนกันครับเพราะว่าเนื่องด้วยบางทีเราก็ แบบมันนะเนาะมันเพลินนะครับช่วงนี้แชงกำลังระบาดมันเลยเพลินไปหน่อยฮะแต่ก็อย่างที่เห็นนะถ้าเรา รู้จังหวะ skill counter กะได้เราก็จะสามารถ fight กลับได้เคาน์เตอร์กลับได้นะครับ ก็ ทางนี้ก็ต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่ดูคลิปมาจนถึงตอนนี้ สำหรับคนที่ชอบใจก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดถูกใจด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อๆไปนะครับ ช่วงนี้อาจจะวุ่นๆหน่อย นะครับเพราะว่า งานรัดตัวนิดนึงนะครับอาจจะทำคลิปช้า ก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ